สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับ วันนี้ผมก๊อฟ Catch5 ครับ จะมาแนะนำเทคนิควิธีการแก้ปัญหาเข้าเว็บ iCloud ไม่ได้ กรณีที่ iPhone พังนะครับ มีคนคอมเมนต์มาใน YouTube ว่า iPhone ของเขาพังครับ เขาต้องการเข้าไปในส่วนของเว็บไซต์ของ iCloud นะครับเพื่อไปเอารูปภาพใช่ไหมครับพี่ก๊อฟมันเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าพอเข้ามาในเว็บเนี่ยจะมีในส่วนของฟังก์ชันการยืนยันตัวตนนะครับที่ต้องเอารหัสผ่าน 6 ตัวนะครับจากตัว iPhone ที่เขาส่งเข้ามาใน Account ถูกไหมครับ แต่ปรากฏว่าเขาบอกว่ามันไม่มี iPhone มันพังมันทำยังไงได้บ้างนะครับ เข้าได้ไหม เรามาดูขั้นตอนครับ ต้องบอกว่าจริงๆมันเข้าได้ครับ ผ่านในตัวของตัวเบอร์โทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ ซึ่งขั้นตอนในการทำตรงนี้ทำยังไง ไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ปัญหานะครับเข้าเว็บ iCloud นะครับกรณีที่ iPhone พังทำยังไงนะครับต้องบอกว่าเริ่มต้นนะครับพี่ก็ขออนุญาตทำผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะเพราะว่าหน้าจอมันใหญ่แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับหลักการคล้ายกันก็คือให้คุณเข้ามาที่เบราว์เซอร์นะครับหาเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็กดเข้ามาที่เว็บไซต์ iCloud นะครับเว็บไซต์ iCloud นะครับแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ครับ นะครับ กดลงชื่อเข้าใช้แน่นอนคุณต้องมี 2 อย่างอย่างแรกก็คือในส่วนของตัวรหัสผ่านนะครับก็คือชื่อ username รหัสผ่านนะครับอันดับแรกก็คือ account คุณต้องรู้ก่อนนะครับต่อมาอีกอันนึงก็คือเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียนนะครับคุณต้องมีเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ในตัวของ Apple ID นี้นะครับเพราะว่าเราจะเปลี่ยนจากการที่ให้มันใช้งานในการเอารหัสผ่านจาก iPhone เป็นใช้งานผ่าน SMS ของตัวเบอร์ที่ลงทะเบียนไว้นะครับอันนี้ต้องรู้ก่อนนะครับอ่ะเมื่อเรารู้แล้วนะครับก็ให้ใส่ตัวของอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับที่เราลงทะเบียนในตัวของ Apple ID ไว้ครับเมื่อใส่อีเมลนะครับลูกศรถัดไปนะครับ คราวนี้เราจะให้เลือก2อย่างครับเลือกอย่างแรกก็คือในเรื่องของดำเนินการด้วยรหัสผ่านกับด้วย passcode อันนี้ต้องมีอุปกรณ์ iOS เห็นไหมนะครับให้เราเลือกที่หัวข้อรหัสผ่านครับรหัสผ่านนะครับ ให้เราใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับกดถัดไปนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีหน้านี้ขึ้นมาตรวจสอบ2ปัจจัยนะครับอันนี้เป็นปัญหาที่น้องก็ถามมาว่าพี่ผมกดเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่มี iPhone มันจะเอารหัสตรงนี้มาได้ยังไงนะครับ ง่ายๆครับก็ให้เราเลือกมาที่หัวข้อนี้ครับไม่ได้รับรหัสผ่านการตรวจสอบยืนยันใช่ไหมนะครับตรงนี้นะครับกดมาที่หัวข้อนี้เลยครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับจะมี3หัวข้อให้เราเลือกนะครับเลือกหัวข้อแรกก็คือส่งรหัสผ่านอีกครั้งหมายความว่ารหัสผ่านเนี่ยมันช้าไปส่งมาไม่ได้นะครับต่อมาคือมาที่หัวข้อนี้ครับ ใช้หมายเลขโทรศัพท์อันนี้คือหัวข้อที่สำคัญนะครับที่เราจะได้รหัสผ่านนะครับตรงนี้ต้องมีอันนี้นะครับต่อมาอันที่3ครับตัวเลือกเพิ่มเติมก็คือยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ของคุณที่เพื่อรับบริการการช่วยเหลืออันนี้ก็คืออันเนี้ยจะวุ่นวายนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณต้องยืนยันรหัสผ่านเพื่อขอรับการบริการช่วยเหลือจากตัว Apple นะครับ แนะนำว่ามาที่หัวข้อที่2ครับง่ายสุดเลยเพราะว่าคุณต้องมีหมายเลขเบอร์โทรศัพท์อยู่แล้ว iPhone พังไม่เท่าไหร่ครับคุณเอาหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้งานในการลงทะเบียนเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เครื่องอื่นนะครับเพื่อขอรับ SMS ครับ ก็กดเข้าไปครับ คราวนี้ก็จะมีหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณลงทะเบียนไว้นะครับที่คุณลงทะเบียนไว้นะครับก็เลือกมาที่หมายเลขโทรศัพท์อันที่คุณสามารถใช้งานรับ SMS ได้ครับสมมติพี่ก๊อฟเลือกหัวข้อหมายเลขโทรศัพท์อันล่างแล้วกัน นะครับ จากนั้นนะครับระบบของ Apple เนี่ยจะส่งรหัสผ่านหมายเลข6หลักนะครับมาที่ SMS นะครับมาที่เบอร์นี้นะครับก็ให้เราเอารหัสผ่านตัวนี้มาใส่ครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ คราวนี้ก็เลือกเลยครับว่าให้เชื่อถือเว็บเบราว์เซอร์นี้ไหมเพื่อว่าเวลาเราเข้ามาครั้งต่อไปเนี่ยก็ไม่ต้องใช้รหัสผ่านตัวนี้แล้วนะครับ ก็กดเชื่อถือได้เลยครับ และนี่ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาเข้าเว็บไซต์ iCloud ไม่ได้กรณีที่ iPhone พังนะครับ เชื่อว่าเทคนิคนี้นะครับจะแก้ปัญหาให้กับน้องคนนั้นได้นะครับ ใครที่เจอปัญหาเหมือนกันว่า เอ๊ะ กรณีที่ iPhone พังแล้วต้องการเข้ามาที่ iCloud เพื่อเอารูปภาพเอาข้อมูลต่างๆนะครับ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ
และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับอยากสนับสนุนช่องเรานะครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ